สวัสดีครับพบกับผมมานพินและ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้ก็มีของแปลกมารีวิวครับ เจอขายในเซเว่นนะครับ แล้วก็ น่าสนใจนะครับ อันนี้ 40 กว่าบาทนะฮะ แพงหน่อย แต่ว่าเป็นสปาเกตตี้แฮมนะฮะ ใน ครีมซอสแฮมนะครับอันนี้คาโบนาร่านะครับ ซอสแฮมตามแม็กกี้ และที่สำคัญนะครับ เขาผลิตในเยอรมันนะครับเนสเล่นะครับ เนสเล่ดอยช์ลันนะครับแม็กกี้ Factory นะครับ เยอรมนีนะฮะ ก็ขั้นตอนการปรุงนี่เติมน้ำให้เดือดถึงขีด คนให้เข้ากันแล้วปิดฝารอ 5 นาทีครับผม สปาเกตตี้นะฮะ ตรงนี้เขียนเป็นภาษาเยอรมันนะครับ อะไรซอสอะไรเนี่ยผมก็อ่านไม่ออกนะภาษาเยอรมันนะฮะ Minuten หรือเปล่า นะฮะก็ไม่เป็นไร เดี๋ยว มาดูหน้าตาครับ ฉีกซองฝาเป็นฝาฟอยล์ครับ โอ้ผมฉีกพลาดอีกแล้วเดี๋ยวต้องฉีกสองมือครับ นี่ ข้างในครับ เป็น เส้นสปาเกตตี้มี ครีมมีผงอะไรมาเรียบร้อย เดี๋ยวเติมน้ำร้อนเสร็จเลยครับผม นี่ครับเทน้ำร้อนลงไป ให้ถึงขีดนะครับ เส้นขีดตรงนั้น โอเคครับ ได้แล้วฮะ แล้วก็เขาบอกให้คนนะฮะ เขาบอกคนให้เข้ากัน นะครับ น่าจะหลักการเดียวกับพวกโจ๊กอะไรเงี้ย ต้องคนให้เข้ากันนะฮะ แล้วก็ ปิดฝาไว้ครับ 5 นาที นะฮะ มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ครับมาดูกันนะฮะว่า เป็นอย่างไร เปิดออกมาครับ หน้าตาดู ไม่เลวเลย โอ้ คลุกอีกนิดหนึ่งนะฮะโอ้โหเป็น ซอสนี่ชุ่มฉ่ำเลยนะไม่ได้ เป็นแค่คาโบนาร่ามาธรรมดาธรรมดานะครับนี่ชุ่มฉ่ำอยู่นี้เลย เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่าเส้นมันได้ที่หรือยังนะ แต่ต้องทีต้องนั่นด้วยนะฝรั่งเขาจะกินเส้น พวกสปาเกตตี้พวกพาสต้าเนี่ยจะเส้นจะ กรอบเด้งกว่าเรานะ เส้นได้แล้วครับนุ่มแล้ว ซอสเยอะมากครับ อร่อยนะครีม มีกลิ่นแฮมกลิ่นอะไรชัดเจนเลย นะฮะ ดูเนื้อครีม เยอะจริงๆ อร่อยครับ40 กว่าบาทก็ใช้ได้นะ แฮมนี่แบบแฮมจริงๆครับ แต่ผมเห็นไม่ค่อยมีขายเท่าไหร่ ขายเป็นบางสาขาอาจจะที่เขาเล็งว่ามีฝรั่ง อย่างผมซื้อเนี่ยที่หมอชิดนะครับ ก็มีฝรั่งผ่านไป นะครับเซเว่นที่หมอชิดแต่ไม่ได้คงไม่ได้วางขายทุกร้าน นะครับ แล้วที่จับนี่อย่างดีครับ สามารถจับได้สองข้างนะครับ จับแล้วก็กินได้นะฮะ ใช้ได้ครับใช้ได้อันนี้ ของแม็กกี้ครับสปาเกตตี้เนี่ยสะกดแบบนี้ภาษาเยอรมันนะครับ in ครีมอะไรสักอย่างนะฮะ อร่อย เดี๋ยวผมจัดการต่อครับ สุดยอด อร่อยครับ ชอบอันนี้ ก็40 กว่าบาทครับ ราคาพรีเมียม แต่รสชาติโอเคเลย นะฮะแต่ว่า ใครอยากทานเนี่ย จะเจอมันได้ยากหน่อยครับผม นะฮะก็อย่าลืมติดตาม Channel feelthai ใน YouTube ครับ FWDLTHAI ผมก็รีวิวอาหารสำหรับคนเดินทางมาฝากกันครับผม